สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมาส์มอยหน้ายิมโปเกมอนการ์ดเกมครับผม
ครับ สวัสดีครับ
อ่า ครับผมอยู่กับโอเวอร์บูทนะฮะ ก็เพื่อนๆน่าจะรู้กันแล้วเนอะวันนี้เราจะมาเล่นโปเกมอน
ครับ
battle กัน
ใช่
อ่าหลังจากที่เราเปิดไปครบแล้วทั้งสองบล็อกนะครับ
ครับ
ซึ่งในวันนี้เนี่ยเป็นกฎที่พิเศษมากนะครับ เราจะมาสาธิตการเล่นให้ให้ดูนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่น Seal Deck นั่นเอง
อะ อะไรคือ Seal Deck ครับ?
Seal Deck เนี่ยจะเป็นวิธีการเล่นที่แตกต่างจากมาตรฐานทั่วไปนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ดวงของเรามากกว่านะครับ
โอ้โฮ อีกแล้วเหรอ
เออ ใช้ดวงอีกแล้วแหมพวกเราพวกเราเล่นดวงกันบ่อยมากนะครับ
โอ้อีกแล้วเหรอ?
Seal Deck ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะเลือกซองมานะครับสิบซอง
ครับ
แล้วเราจะเปิดสิบซองนั้น แล้วเราจะใช้การ์ดจากแค่ในสิบซองนั้นมาจัด deck ครับ ใน Seal Deck นี้นะครับก็สามารถนำไปแข่งขันในอีเวนท์ที่จัดขึ้นด้วยนะครับ นั่นก็คือ Evo Evolution Event นะครับ เป็นศึกแย่งชิง Evo Evolution นั่นเอง เขาจะเล่นแบบ Seal Deck แต่วิธีการจัดจะแตกต่างนิดนึง เดี๋ยวเราจะจัดให้ดูนะครับ การ์ดจากสิบซองนะครับ เราจะจัด deck ที่มีการ์ดแค่สี่สิบใบอ่าปกติเรามีหกสิบใบใช่ไหม อันนี้เราก็จัดเหลือสี่สิบใบนะครับผมการ์ดจะใช้การ์ดชื่อเดียวกันได้ไม่เกินสี่ใบนะครับ
อาใช่
นั่นก็คือสมมุติว่าเป็นเกลดอท V ก็ใส่ได้แค่สี่ใบ
ครับ
นะครับ แล้วก็การ์ดพลังงานนะครับ อันนี้ใส่กี่ใบก็ได้ จริงๆแล้วสำหรับรายละเอียดนะครับอของ Seal Deck เนี่ยไปอ่านกันแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ เรื่องของวิธีการจัดนะครับ เงื่อนไขต่างๆ ได้ที่ลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้เลยกันแล้วกันนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมา
ครับ
Seal Battle กันนะครับ แล้วก็สำหรับอีเวนต์ศึกแย่งชิง Evo Evolution นี้นะครับ ใครที่เข้าร่วมนะครับ มีสิทธิ์ที่จะได้การ์ด Booster VMAX นะครับ Showers VMAX แล้วก็ Thunders VMAX แบบ promo สวยมากๆน่าน่าจะได้เห็นภาพกันไปแล้วเนอะนะครับ แล้วทุกคนที่เข้าร่วมเนี่ยก็จะได้การ์ดพิเศษนะครับ การ์ด promo ยิมเทรนเนอร์ด้วย แล้วก็มีการ์ด promo แบบอื่นๆนะ อ่ะ เราเอามาให้ดูกันนะครับ พวกนี้นะครับอูโอโนรากอน V ก็น่าสนใจนะ
อื้อฮือ
อ่าน่าจะเป็นตัวโปรดของใครหลายคนนะสำหรับคนที่ดูอนิเมะอะไรแบบนี้นะครับ เอาล่ะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปจัด deck กันวันนี้เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่า ผมกับบูธในสิบซองนี้นะครับ จะได้การ์ดอะไรที่จะนำไปจัด deck กันบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับบูธจะเลือกเป็นสายน้ำแห่งนภามา
ใช่ครับ
อ่าสายน้ำแห่งนภาสิบซอง ส่วนผมจะเป็น Perfect ระฟ้าสิบซองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะจัด deck อะไรออกมานะครับ แล้วใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครับผม โอเค ตอนนี้ผมกับบูธก็เปิดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะแหมไม่ธรรมดา
<chuckles>
ตอนนี้เปิดกันเสร็จแล้ว คือผมได้ดิวลันดอน VMAX แต่ผมไม่มีร่างแรก
ครับ
ถ้าก่อนนี้ fail นะใช้ไม่ได้นะครับ
ไม่ต่างกันเลยครับนี่ผมก็ได้ครับ
ได้ซุยคุณ
Rayquaza วีแม็กซ์
เออ
ครับไม่ได้ V นะ
แล้วก็ซ่า VMAX
ไม่มีร่าง V นะครับ
คือคือโชคดีแหละ แต่ว่าดีไม่สุดก็คืออดใช้นะครับ ไม่มีไม่มีร่างพื้นฐานของมัน เนอะ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ แล้วผมได้ซุยคุณ V แล้วก็อนเวิร์น V คือจริงๆอ่ะผมดูแล้วอ่ะโอนเวิร์นวีเนี่ยน่าจะเล่นง่าย เพียงแต่ว่าถ้าหากว่าดูซองอื่นๆที่ผมได้อ่ะคือมันเป็นธาตุต่อสู้หมดเลยอ่ะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วพวกตัวข้างหลังอีกก็เป็นแบบธาตุต่อสู้อีกอะครับ
อ๋อ
ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมเปิดไม่ได้ประมาณเนี้ยผมคิดว่าผมน่าจะได้เป็นต่อสู้กับน้ำเออต่อสู้กับน้ำ
ต่อสู้กับน้ำเหรอ ผม ยังไงก็ตั้งใจว่าน่าจะเล่นพืชนะครับ เด็กหญ้านะครับ
อ๋อ
Oros V ส่วน Cheren V เนี่ยมันเล่นตำแหน่งไหนก็ได้
ครับ
ผมคิดว่าอย่างงั้น ก็คิดว่าน่าจะใส่
อืม
แต่ว่าถ้าหลัก ๆ น่าจะเป็นหญ้านะครับ ส่วนน้ำกับไฟฟ้าน่าจะเล่นไม่ได้ครับ เพราะว่ามันไม่มีร่างพัฒนาระหว่างไปอีกร่างหนึ่งนะครับ
โอ้โห
อย่างเช่น จะเล่น Panchaea อย่างเงี้ย เราไม่มี <chuckles> อีกร่างหนึ่ง <chuckles>
ไม่มีพื้นฐานใช่ไหม
ใช่ครับ อย่างเล่น Denryu อย่างเงี้ย ผมไม่มี Mococo ที่เป็น
เออ
ร่าง หนึ่ง นะครับ มีแค่ Denryu กับ
เออ
อ่า Meleef นะครับที่เป็นแกะนะครับ
อ๋อโอเค
ก็ต้องดูว่า เอ่อ ไร้สีกับไฟนั้นมีอะไรน่าหยิบบ้างนะครับ ให้มันเป็นธาตุรองลงมานะครับ แต่หลัก ๆ ก็น่าจะเป็นหญ้าครับ
อ๋อ ครับผมคือชาเลมเนี่ยใส่อันไหนก็ได้อยู่แล้วเพราะเขาใช้พลังงานไร้สี
ใช่ครับ
เนอะโอเคตอนนี้เราก็เห็นไปแล้วว่าเราจะเล่นกันประมาณไหนเดี๋ยวตอนนี้เราไปจัด deck กันก่อนเลยดีกว่าแล้วก็เราจะมาเปิดเผย deck กันในการ battle เลยก็แล้วกันเนอะ
ครับ
โอเคระหว่างนี้ไปจัด deck กันเลยเอาล่ะตอนนี้พวกเราทั้งสองคนก็พร้อมแล้วนะครับจัด deck กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะฮะ deck สี่สิบใบนะครับและในวันนี้เราจะเล่นนะครับตามแบบเดียวกับที่ในการแข่งขันอีเวนต์ อี วี Evolution เลยนะครับก็คือเราจะใช้การ์ดรางวัลสี่ใบงั้นก่อนอื่นนะครับเราจะมาทอยเหรียญเงินกันให้บูธเลือกเลยครับว่าจะเอาอะไรดี
เอ่อ เอาก้อยบ้างครับ
เอาก้อยบ้างนะ
ครับ
หนึ่งสองสามปุ๊บเอาออกหัวครับ
แค่ดวงก็ไม่ใช่แล้ว
คือ
อะ เชิญเลยครับ เอาเลยครับ
ผมรู้สึกคุณเลือกก่อนแต่ผมได้ตลอดเลยนะเออผมเอาก่อนแน่นอน
อา โอเคครับอา
โอเคก็จั่วเจ็ดใบนะครับ
มา เก็บไว้ครับ
โชว์
อืม
โชว์พร้อมแล้วนะครับผมได้เริ่มก่อนก็เปิดเลยครับ
เลยครับ เปิดเลยครับ
โชว์
โอ้
อ่ะปรับมุมกล้องของบูธให้เหมือนการเล่นแบบของจริงซะหน่อยเนาะ
ครับ
เริ่มฮะผมเปิดมาเป็นฮิยัปปุนะครับ
ผม Oros V ครับ <laughs>
โอ้โห แล้ว แล้วกันไปโดนทำไมได้วีก่อนเลยวะโอเคเข้า turn จั่วครับผมโอเคครับเอ่อผมลงมาคุโนชิตะนะฮะ
ครับ
แล้วก็กาล่าทันเดอร์ครับกาล่าทันเดอร์ก็แน่นอนลงมาแล้วติดพลังงานได้
โอ้โฮ แม่งของดีเลยนี่หว่า
เออได้สองใบนะแต่ผมมีผมมีแค่ใบเดียวเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมติดแค่ใบเดียวนะครับ
ครับ
แล้วก็ติดพลังงานน้ำอีกใบหนึ่งไปที่กาล่าทันเดอร์ครับแล้วผมผ่าน turn ครับผม
จะ สตาร์ต เร็วเกินไปแล้ว เข้าเทิร์นผมครับ
ผมสตาร์ทเร็วแต่ไม่รู้ว่าจะไปรอดไหมเนี่ย
ตัวด้านหน้ามี เอช พี เท่าไรครับ?
หกสิบครับผม
หกสิบ
แต่แพ้สายฟ้านะ ไม่ได้แพ้พืชนะ
ครับไม่แพ้ ติดครับ
โอ้โห
ผ่านเทิร์นครับ จบเลยครับ
ผ่าน turn โอเคโอ้
<chuckles>
โหผมเหมือนผมจะโชคดีอ่ะ เข้า turn จั่วนะครับ คือสิ่งที่พวกเรารู้เนี่ย หลังจากตอนที่ช่วงจัด deck เนี่ย พวกเรารู้แล้วแหละว่าการ support กับ item อ่ะ พวกเราได้กันน้อยมาก เออ ดังนั้นจริงๆแล้ว
ไม่มีอะไรแบบดีบนมือเลยครับ <chuckles>
ใช่ ดังนั้นแล้วสิ่งที่ผมต้องการจริงๆอ่ะคือซุยคุนนะแต่ เนี่ยไม่ขึ้น ผมติดการ์ดพลังงานอีกใบหนึ่งไปที่กาล่าทันเดอร์ครับ
โอ้โฮ แล้วไงครับ
แล้วก็ผ่าน turn ครับ แน่นอนทำอะไรไม่ได้
โอเคครับ เข้าเทิร์นผมครับ พลังงานพื้นฐานไฟครับ
อ๋อ
เอาล่ะครับ ถึงเวลาแล้วครับ ตีครับ ด้วยท่าดูดซับ
<laughs> ตี
พลังชีวิตครับ สามสิบ ครับ
ครับผม สามสิบ โอเค
มีเท่าไรครับ มี
ผมมีหกสิบ ผมมีหกสิบ
อีกแค่ฮิตเดียวเท่านั้น
เออ อีกแค่ฮิตเดียว
ครับ
ยังไงดีล่ะเนี่ย ผมเอางี้แล้วกัน ผมเอา อ่า ใช้ถ้วยสับเปลี่ยนครับ ผมจะสามารถเปลี่ยนการ์ดหนึ่งใบ จากบนมือ
เป็นการ์ด หนึ่งใบ ครับ
ใช่ กับใบบนสุดของสำรับการ์ด
อ๋อ
โชะนะ แล้วเอาใบนี้ขึ้นไปวาง
อ๋อ
นี่ ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ไม่เห็นจะมีอะไรเลยบ้าจริง ติดพลังงานน้ำครับผม
ครับ
โจมตีครับสิบ
ยังจะเอาอีกนะ
เฮ้ย ผมรู้คุณ คุณ คุณสามารถที่จะฟื้น เอช พี ได้ ผมไม่ได้อยากได้ damage แต่ว่าถ้าฉุดนะครับ ตีแล้วจะได้ดูการ์ดบนมือครับ
อ ทั้งหมดเลยเหรอ?
ถูกต้องครับผม
พูดจริงเปล่าเนี่ย <chuckles>
ใช่แล้ว ผมขอดู
อ่าดูครับ เชิญดูเลยครับ
ขอดูหน่อยสิ โอ้โห
อ่า ใบนี้เป็นเด็กนักเรียนชายครับ
คุณมี support อยู่นี่
ชื่อน้ำครับ
โอเค โอเค แล้วมี มี Toy Catcher
ครับที่ผม
โอเคโอเค
ที่ผมถามว่าเลือดเท่าไรครับ ผมจะดีดตัวหนึ่งมา
จะดึงขึ้นมาว่าแล้ว โอเค โอเค
อา เข้าเทิร์นผมครับ
อ่ะ ครับผม
เอาละครับ โจมตีครับ ดูดซับพลังชีวิตครับ
โอเค
เอาละครับ แล้วผมก็
ร่วง
ฟื้นพลังครับ
ร่วงเรียบร้อย
อา ครับ
นะครับ ผมเอากาล่าทันเดอร์ขึ้นเลย
หยิบหนึ่งใบ โอเคครับ
เข้า turn ผมจั่วนะครับ
ครับ
ผมติดพลังงานไปที่ตัวข้างหลังนะครับ แล้วก็โจมตีด้วยลูกเตะพิฆาตครับ
ครับ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
อืม
นี่แรงสุดแล้วใช่ไหมครับ?
แรงสุดเท่าที่จะทำได้แล้วครับ
ครับ แล้วติดอะไรนะ?
ยังไม่ไม่เพราะมันมีเอฟเฟกต์คือผมต้องทิ้งพลังงานนี่ผมไม่ทิ้ง
อ๋อเลือกได้ใช่ไหม?
ใช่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 
เข้าเทิร์นผมครับ
ครับผม
Puzzle ครับ
ลง puzzle หนึ่งอ่ะ
ผมขอใช้นี่ครับ เด็กนักเรียนชายครับ
อ่าโอเค
เด็กนักเรียนชายมันบอกว่า เราจะจั่วการ์ด สอง ใบจากสำรับแต่ถ้าเกิดใช้
ครับ
ถ้าเกิดการ์ดรางวัลของอีกฝ่ายมี ห้า ใบ สาม ใบ หรือ หนึ่ง ใบ จั่วอีก สอง ครับ
โอเค แต่ผมมีสี่
ถ้าเกิดการ์ดรางวัลของอีกฝ่ายมีห้าใบสามใบหรือหนึ่งใบจั่วอีกสองครับ
ฮะ เออว่ะ
ของอีกฝ่ายไง
อีกฝ่ายนี่หว่า
ของคุณ ของคุณต่างหากที่มันเหลือสามใบ
<laughs> เออ ฮะ
เอาเอาไปแค่สองใบ
สอง ใบพอครับ
แหม คุณจะจั่วสี่เลยเหรอ
ลืมดู ลืมอ่านดี ๆ เลยอะ
คุณจะจั่วสี่เลยเหรอ
<chuckles>
ไปแล้ว
ลัคกี้ครับ
โอ้
พลังงาน พลังงานพื้นฐานไฟครับ
โอเคครับ
ตีให้ลัคกี้ครับ
เริ่มจะมาแล้ว
โจมตีครับ
โอเคผม
สามสิบครับ
โดนสามสิบนะ เข้า turn ผมจั่วนะครับ
ครับ
ผม เอาไงดีเนี่ย ผมเตะครับ เจ็ดสิบ
อีกแล้วเหรอ คราวนี้เป็นร้อยสิบ
ใช่ครับ
แล้วครับ
เออร้อยสิบค่อยๆสะสมไป
ผมว่า ผมเริ่มไม่ไหวแล้วครับ <chuckles> อา เข้าเทิร์นผมครับ พลังงานพื้นฐานไฟฟ้าครับ
โอเค ติดสองลูกแล้วแฮปปี้นัทนี่มันได้อยู่แล้วมันไร้สีอะเนาะ
ครับ โจมตีครับ
โอเค ผมโดนโดนไปอีก
ดูดซับครับ ตอนนี้เท่าไรแล้ว
โดนไปอีกสามสิบ
เป็น แปดสิบ
ลด ลดไปหกสิบครับของผม เข้า turn จั่วนะครับ เลือดผมเหลือห้าสิบเองอะลงคูซุเนะครับ
คูซึเนะ
ลง คูซุเนะถูกต้องครับ ผมว่าต้องใช้เอฟเฟกต์แล้วแหละ ผมตีครับแล้วก็
ไม่นะ
นี่เลยครับ ถอดพลังงานสามลูกฮะ
โอ้โฮ
ตีแล้วให้ติดคาไว้ครับ
ครับ ชานี่หมุนยังไงครับ?
หมุนข้างครับ หมุนข้าง
เข้าเทิร์นผมครับ
อืม
ถ้าอย่างงั้นจบเทิร์นครับ <chuckles> ทำอะไรไม่ได้ครับ
โอเค
บนมือมีเยอะ
เอาจริงๆ
แต่มันก็ไม่ใช่จะใช้ได้นะเนี่ย
เอาจริงๆ ผมแค่ยื้อ ยื้อไปได้หนึ่ง turn อ่ะ ผมไม่รู้รอด ผมจะรอดเปล่า โอ้
อ้าว คราวนี้ผมว่าหายเลยหรือเปล่าครับเนี่ย?
หายแล้วครับ หายแล้วครับ ใช่ โคโอริโปะครับ ลงแว้งหลัง
อิหยัง ทำอะไรครับ?
เอ่อ ลงเฉยๆครับ
อ้าว <chuckles> นึกว่ามีอะไร
ลงเฉยๆ ไม่มีอะไรฮะ อันเดอร์ตัวนี้หนีฟรีนะครับ
อา หนีฟรีอีก
อ่า ใช่ แล้วเอามาคุโนชิตะขึ้นไป
ครับ
แล้วผมใช้ท่าพุ่งชนครับ สิบ damage
มีอะไรไหมครับ สิบ damage นี้
ไม่ ไม่มีเลยครับ ตอดตอดไว้ก่อน
ไม่มี
ตอดตอดไว้ก่อน
อะ เข้าเทิร์นผมครับ
ครับ
จั่วการ์ดครับ อะ ติดครับ พลังงานพื้นฐานอีกใบครับ
ผม ผมมันจะดุดันไปแล้ว
ตีเลยครับ ด้วยท่า Shadow Claw ครับ
Shadow Claw ตี
ร้อยยี่สิบ ครับ
โอเค แต่ไม่ฮิวใช่ไหม
เลือกการ์ดบนมือฝ่ายตรงข้าม หนึ่ง ใบครับ โดยที่ไม่ดูหน้าการ์ดครับ ทิ้งที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดครับ
อ๋อ โอเค อ่ะ ผมหนึ่ง ใบกลางสอง และนี้สามครับ เอาใบไหนดี
เอาใบ สาม ครับ
ใบสามนะฮะ <laughs> ใบอูรูล่วงไปเรียบร้อยครับ อ่ะ เข้า turn จั่วนะครับ
ครับ
โอ้ my god เอางี้แล้วกัน ผมลงเคฟฟี่
เทฟฟี่ อา
แล้วผมติดพลังงาน อ่า
อะไรวะ มาไม้ไหน
แล้ว แล้วกาล่าทันเดอร์ผมหนี
อา หนีฟรี
โอเค หนีฟรีนะ
ครับ
เคฟฟี่เนี่ยเขามีท่าใช้พลังงานไร้สีนะ
ครับ
ท่านี้คือท่าปลดล็อกนะครับ
ครับ
ผมตีสิบแล้วผมได้จั่วสองใบ
โอ้โฮ
เอ อ นี่ไม่ธรรมดาใช่ตีสิบแล้วจั่วสองใบนะฮะ
โอ้ ตีสิบ ใช่ไหม?
หนึ่ง
โอ้โฮ
สอง โอเค
เอ่อ เจฟฟี่มี เอช พี เท่าไรครับ?
เจ็ดสิบครับ
อา เข้าเทิร์นผมครับ จั่วการ์ดครับ พลังงานพื้นฐานไฟฟ้าครับ
อืม
ให้กับลัคกี้ครับ
ครับผม
โจมตีเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ
โอเคล่วงไปครับ
ครับ ครับหยิบ
โอเค
หนึ่งใบครับ อา ทิ้ง หนึ่ง ใบบนมือด้วยครับ
ครับผม อ่า
เอาใบกลางครับ
เหมือนเดิมครับ ใบกลางนะอ่ะ
ใบสองใบ สอง
อูเดปโปครับ แหม่เพิ่งจะได้มานะฮะ เอ่อ เช่นเคยเอากาล่าทันเดอร์ขึ้นมา ผมเหลือ โอ้โหไพ่การ์ดบูทเหลือใบเดียวเองอะ
เหลือใบเดียวแล้วครับ ชีวิตสุดท้ายแล้วครับ
จั่วขึ้นมาโอเค อือหือ
พลิกได้ไหมครับ พลิกได้ครับ
ไม่รู้แฮะ แต่ต้องลอง
ไม่รู้เหรอครับ?
สาวน้อยนักเลียนแบบครับบูธมีกี่ใบครับบนมือ
เฮ้ย ทำอะไรครับเนี่ย
เออ เออ ผมต้องมีการ์ดเท่ากับคุณเนี่ย
หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ใบครับ
โอเค ผมเอาสองใบนี้กลับเข้าไปแล้วสับครับ แล้วจั่วสิบใบให้เท่ากับบูธ
<laughs>
มาเว้ย
โอ้โฮ <chuckles>
มาเว้ย มาเว้ย มาเว้ย
อื้อฮื
มา
อ
อ่า อ่า ตัดนะครับตัดครึ่งใช่ไหม
ผมให้เกียร์สองกับเกียร์แปด
ตัดครึ่งนะครับ
ครับ
จั่วสิบใบ
ครับ
อืม คำถามคือจั่วสิบใบ แล้วยังไงต่อดีกว่า <laughs> จั่วสิบใบแล้วยังไงต่อดีกว่า
ไม่มีเลยเหรอครับบนมือ
อืม
<chuckles>
เหมือนจะไม่ช่วยฮะมันที่ อืม ยังไงดีล่ะเนี่ย <laughs> ยังไงดีล่ะเนี่ย ก่อนอื่นเลย ผมติดพลังงานก่อนครับ ให้โคโอริโป
ครับ
โช
ครับ
ครับผม ติดพลังงานให้โคโอริโป เอ่อ ลงฮิยัปปุครับ โอเค เอาให้หมด
มาคุโนะชิตะ โอ้โฮ ลงมาเยอะเลยคราวนี้
ถูกต้อง ถูกต้อง เออ <laughs> บูท
จบแล้วใช่ไหมครับ <laughs>
ผม สิบใบไม่ช่วย คืออย่างนี้ คืออย่างนี้ ของผมมันเลือดเนี่ยเหลือหกสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ เก้าสิบ
มันหยิบมาได้เลยอะ
เยอะสุดคือโคโอริโป ใช่ เยอะสุดโคโอริโปก็ร้อยยี่สิบพอดี
อืม
แล้วบนมือผมอ่ะ มันไม่สามารถที่จะวิวัฒนาการได้เลยอ่ะ เออ เรียบร้อยฮะ
ครับ
ผมจบ turn นะ turn ต่อไปบูตตีมาร้อยยี่สิบเรียบร้อย เค โอ
ใช่ครับ
อืม นี่ครับ คือบนมือผมมีแต่พวกประมาณนี้นะฮะ โอ้โห คือเหมือนว่าซีลเด็กเนี่ย ถ้าหากว่าตั้งเป็นตัว V ได้ก่อน ค่อนข้างได้เปรียบเลยนะ
ถ้าเกิดมันตั้ง คือตะกี้ผมก็คิดในใจว่า ผมจะได้ พ การ์ดพลังงานเนี่ยกี่ใบบนมือตอน ส ทุกครั้งที่จั่ว
อืม
เออ แต่คือแบบขึ้นมาปุ๊บ โอเค ได้ก็ติด ได้ก็ติด
เออเออเออคือปัญหาที่เราคุยกันตอนจัด
อืม
deck อะเราคิดเหมือนกันก็คือว่าการ์ดเทรนเนอร์เราน้อย
ครับ ใช่ครับ
สิบสิบซองเนี่ยเทรนเนอร์เราน้อยแต่ว่าเรามีการ์ด V ประมาณนึงเหมือนกันนะสองสามใบแบบใบสองใบที่เอามาใช้ได้ เออ ทีนี้เนี่ยพอมาเล่นจริงแล้วเห็นได้เห็นได้ชัดเลยว่าถ้าหากว่าเราสุ่มแล้วได้การ์ด V เนี่ยต้องใส่เลยเนาะเพราะว่า การ์ด V เหมือนพอมันมาสู้กับตัวธรรมดาที่มันไม่ได้มี combo อะไรเยอะแยะแล้วเนี่ย มันสู้ได้สบายมากเลยครับ เอออย่างของบูธเนี่ยตีเรารักษาตัวเองได้
ใช่ครับ
ต่อให้ผมตีท่าใหญ่ของ Thunder ได้นะครับ ตีเจ็ดสิบอะไรอย่างนี้เนี่ย
ก็เหมือนเข้าแค่ สี่สิบ
ใช่เพราะมันมันมันรักษาตัวเองได้ แล้วก็พอมันตั้งได้แล้วอะมันก็เหมือนกับว่าไม่ต้องไปพึ่งพาการ์ด support อะไรมากมายแล้วก็ได้ อืม ส่วนของผมเนี่ยผมอยากรู้มากเลยว่าซุยคุณผมอยู่ไหน นะ
อยู่ในนั้น ผมว่า
อยู่ใน
ไม่ใช่ในนั้นครับ ในนั้นครับ <chuckles>
เฮ้ยจริง จริงซุยคุณไม่อยู่
<laughs> มันอยู่ในนั้นแหละ <laughs>
โอ้ย จริงซุยคุณไม่อยู่ซุยคุณอยู่ไหน ซุยซุยคุณอยู่นี่
<laughs>
โอ้โห คือแบบคุยไปตั้งแต่แรกเลยว่าซุยคุณเนี่ยจะเป็นตัวแบก เนื่องจากว่าเทรนเนอร์น้อยใช่ป่ะ เราก็จะใช้ความสามารถฝีเท้าเร็วของซุยคุณเนี่ย
ครับ
ยืนหน้าแล้วจั่วเรื่อยๆ เออยังไงก็ได้เปรียบ
มันไม่ได้ใช้
ไปอยู่ไพ่การ์ด โอเคครับ ก็วันนี้ฮะโอเวอร์บูทนะครับ ชนะไปได้ เรียกว่าชนะขาดลอยเลยนะ เพราะว่าผมการ์ดรางวัลไม่ได้สักใบเลยนะฮะ โอเค ก็นี่เป็นวิธีการเล่นแบบ seal deck นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมอีเวนต์ศึกแย่งชิง
ครับ
อี วี Evolution อ่าถ้าหากว่าพวกผมอยากจะไปลองเหมือนกันนะ เพราะว่าการ์ดเขาสวยจริงๆนะครับผมแล้วก็วิธีการเล่นอันนี้เนี่ย ถ้าหากว่ามีการจัดแข่งแบบ seal deck นะครับ อันนี้บอกไว้เลยว่าไม่ว่าใครก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่การเป็นแชมป์ได้ง่ายกว่าปกติด้วยนะ เพราะมันขึ้นอยู่กับดวงของเราว่าเราเราเปิดได้ดีแค่ไหน
อันนี้ดวงจริงๆ ดวงจริง
ใช่ใช่
ดวงตั้งแต่เปิดซอง
สมมุติว่า
สิบ ซองแล้วอะ
เออ ถ้าสมมุติว่าเปิดแบบดวงดีมากๆเลยนะ ได้ V แล้ว V Max มาต่อกัน คนอื่นสู้ลำบากมากๆ แน่ๆ ใช่ไหมเออ นะครับผม ก็ใครลองดูแล้วรู้สึกว่าเออมันน่าสนุกก็อยากให้ลองไปแข่งขันกันดูนะครับ แบบ seal deck นะครับ ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเราใส่ไว้ใต้คลิปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับ battle นี้นะฮะ สนุกมากโอเวอร์บูทชนะไปครับผม
อืม ครับ โอเคครับ ครับ
อ่า เดี๋ยวเราก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ แน่นอนวันนี้ก่อนจะจากไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากให้นะครับกวินกับบูธอยากจะให้พวกเราทำอะไรเนี่ย บอกมาได้เลยนะครับเผื่อเรามีอะไรสนุกสนุกมาร่วมกันทำในคลิปต่อๆไปนะครับผม
ใช่ ครับ
โอเค วันนี้พวกเราสองคนต้องจากกันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ